โอเคผมสวัสดีครับมา just kyle ครับวันนี้มาเล่นมัมมี่กัน วันนี้ผมสร้างเองครับ no AGB LBK CW CPU คือ
ไปแล้ว
Crazy Weapon เนาะ
อย่าอย่า
เดี๋ยวผมจะไปที่แอบเลย ขวาที่แอบก่อน
แก้ผ้าเป็นคนเดียวแล้ว
นี่ Crazy Weapon แล้วก็
เอาเลย
Add Speed นะครับผมเนี่ยผมมากับปืน
ลุง ออก
Authur นะครับ Authur ตัว skin นะครับเนี่ย
โอ้ยตกใจ
Authur Destroyer X
พี่ลุงที่แพ้
X ต้อง X เนี่ยนะ
เออ
ไป นี่มันรายการทารุณมัมมี่เพราะเป็นคนเดียว
ฟ้อง
เราอย่าแคมป์เลย
เดี๋ยวจะลงไปฟ้องประยุทธ์เดี๋ยวก่อนจะลงกลุ่ม
เรา เดี๋ยว
2025 เดี๋ยวก่อน
ผมเป็น มัมมี่ที่วิ่งเร็ว อ๋อไม่ใช่ผมเป็นคน ดูแล้วดูเขาวิ่งจริงๆนั่นแหละเขาวิ่งจริงนะ
ใช่ธรรมดา
โอ้โหแล้วดูเราไล่กันแบบโหดจัดไม่แล้วโอ้โหคนนั้นเขาออกเฮ้ยแล้วเฮ้ยเราโอ้โหเรามี7 คนเหรอเยอะจัด
แล้วมีแต่แค่เราด้วย
แคนแล้วด้วย คลิปแคนด้วยเหรอคลิปเนี่ย ของฟ้าอยู่
เฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบโดน
อุ้ย อะไรแดง
เกือบแล้ว อยู่นี่อยู่นี่เขาวิ่งอยู่เขาวิ่งอยู่เขาวิ่งเขาแน่
ไล่มันมีด
เขาจะล่อผมเขาจะล่อผม
โอ้โหใจเย็นใจเย็น
เราล่อเขาเราล่อเขาเราล่อเขาก่อน
อ่า
ตาหน้ามันจะเป็น2 คนเนี่ยตอนนี้คนเขาออกเฉย
เดี๋ยวจะไปลงกลุ่ม 2025 นะคอยดูเถอะแค้นละ
<laughs>
ๆเฮ้ยโอ๊ตข้างหลัง
ไม่ตกใจนะข้างหลังผม
เฮ้ย
แล้วถ้าเราแคมป์เขาเล่นไม่ได้นะผมบอกเลยเพราะเป็นคนเดียว วันนี้เราต้องไม่แคมป์เราต้องไม่แคมป์มันเปิดจังหวะแบบตบข้างหลังได้อะไรเงี้ยนะ
โอ้ดูแต่ละคนวิญญาณเต็มตัวหมด
มาพี่มาฟันผมมาโดนฟันช่วย
ต่อให้พี่ใช้มีดซีซ่าเลยนะพี่ต่อให้นะใช้มีดซีซ่าเลย
โอ้พี่หมออย่าพูดนะเลือดเกินขนาดนั้นไม่อยากจะวิ่งด้วยแล้วนะ
<laughs>
ครับพี่มา
เนี่ยทุกคนกำลังกระโดดเล่นอยู่ตอนนี้ <laughs>
ฮัลโหลพี่มาอยู่ไหน
เอ้ยเหมือนเขาเรียกว่าฝึกเนาะ
ลำ
มันโดดยังไงวะกันเนาะโดดไม่เป็นอ่ะ
การกระโดดไม่เป็นเหมือนกัน
เฮ้ยผมโดนตบไปทีนึงแล้ว
โดดไม่ขึ้นอ่ะ เนี่ยคือมาตรงนี้ตบได้หลายคนเลยนะ <laughs> เนี่ยโดดไม่ขึ้นเขาโดดยังไงวะ
คนเดียวที่โดดได้
เขาโดดยังไงวะ
คนเดียวที่กระโดดได้นะแต่
สปีดมันเยอะหมอบอกวิ่งเยอะไงการวิ่ง
โดดได้แค่ครั้งเดียวอ่ะ โดดได้แค่ครั้งเดียวแหละวันนั้นนะ
วันนี้หมอก็น่าจะโดดได้นะผมมีความรู้สึกว่าจะโดดได้
ไม่หมายถึงว่ารถตู้เนี่ยผมโดดจะไม่ถึงวันนั้น
นี่ หมอไม่ต้องโดดไกลขนาดนั้นหมอโดดตรงนี้เลย ถึง โดดมาตรงนี้เลย
อ๋อเออตรงเนี้ย
แต่ตรงนี้ผมโดดไม่เป็น
ผมก็โดดไม่เป็น
เอาหมดไปละ
มันต้อง 170ขึ้นหรือเปล่าครับตรงนั้นอ่ะ
ผมก็170เหมือนกันผม171 72เนี่ย ฝนตกอีกแล้ว
ไม่มีใครอยู่นะไม่มีใครอยู่ตรงนี้นะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอ้ย เออต่อไปน้องชุยพี่ เออ โอเคได้น้องมาแล้ว พี่ก็สบายโอ้ฝนตกแม่งอัดคลิปไม่ได้ว่ะเงี้ยเดี๋ยวเสียงแตก เรียบร้อย ผมได้หนึ่งผมได้หนึ่งผมฟันไปหนึ่งผมฟันไปหนึ่ง เขาเล่น นี่อยู่ข้างล่างอยู่ข้างล่างอยู่ข้าง
ด่าพี่ทำไมไอ้เหี้ยเอ้ยด่าพี่ทำไม
ล่าง นี่ข้างหลังใครวิ่งอยู่ใครวิ่งอยู่ เอลซ่าเอลซ่าเอลซ่านี่เอลซ่า เอ้ยไม่ถึงโอ้โหนิดเดียวเท่านั้น มันไม่มีคนมาเล่นกับเรา
ปืนเบาเกิน
ไม่มีคนมาเล่นกับเราเลย
ปืนอย่างเบาอ่ะ
ปืนมันดีดปืนมันดีดเนี่ยแต่ผมรู้สึกว่ามันก็ได้แต่มันยิงมันดิ
ผมไม่ได้ทำ
ช่วงนี้จีจีแจกฟรีอ่ะ ก็เลยแบบน่าจะอันนี้น่าจะเห่อกันอยู่
<laughs>
น่าจะเห่อจีจีกันอยู่
จะทำตาม
แต่ปืนรอบนี้มันไม่น่าเติมจริงๆสำหรับผมนะ ไปเลยจะอยู่นี่ใช่ไหม
ผมวางกระถาง
เราต้องอยู่ทางเดียวกันนะ มันถึงจะนี่ วางด้วย
จุ๊จุ๊
เราจะอยู่ได้นี่ได้ถึงนาทีไหม
ได้อยู่แล้วมีผมอยู่ด้วยกลัวอะไร
หมอปืนอะไรมาเล่นต้องถามนี้ <laughs> หมอปืนอะไรมาเล่น ไม่น่าได้นะผมว่า
ได้ครับเดี๋ยวผมกดบัฟให้
เฮ้ย
มาแล้ว
เอ้ย มันมาเล็งกูมันเล็งกูมันเล็งกูไอเด็กเป็ดเล็งกู
เก็บรถลุมเก็บรถลุม
โอ้มันเล็งใครไม่เล็งมันเล็งผม เออมาผมจะฆ่าให้ตาย เออ
ดู
เอ้ย อะไรแวบๆอะไรแวบๆเมื่อกี้ผมเกือบโอ๊ยไม่ไหวแล้วเมื่อกี้
ก็หมด
<laughs> เตรียมร้องอย่างเดียวเอ้ยมี เออดันออกดันออกเนี่ยรวมพลังคนทาโร่
โอ้
มา ไม่เข้าไม่เข้าไม่ง่ายหรอกไปที่นี่มีค่าผ่านทางครับ มาเลย เฮ้ยเอ้ยอะไรข้ามหัวอะไรข้ามหัวผมเมื่อกี้
โอ้โห
<laughs> มาดิเออ
ผมโดนขนครบแล้วนะ
ผมก็โดนเหมือนกันผมก็โดนเหมือนกัน
ขอข้าม
มันต้องโดดจากข้างบนแล้วก็พุ่งเข้าไป
เฮ้ยแผนเขาดีแผนเขาดีแผนเขาดี
ได้ครับ
แผนเขาดีเราได้ยินหมดแล้ว ผมจะดูข้างบนให้ผมจะดูข้างบนให้ <laughs> เอ้ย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 มาสองตัวแล้วมาสองตัวสวยตัวที่สาม
เดี๋ยว แล้วที่แบบ
ตัวที่สาม
ที่แบบ
ออกไปเออ
ลุมยิง
<laughs> มาดิมาดิ
เอา
เฮ้ยโอ้โห
ต้องเอาพี่หมอก่อน
ลุมยิง
รู้แล้วต้องเอาพี่หมอก่อน
มาผมไม่เข้าหรอกนะ มาดิ มาดิ เอ้ยผมเป็นขานะผมเป็นขานะเอ้ยอุ้ยอุ้ยปงเมื่อกี้ดีปงเมื่อกี้จังหวะดีมากแต่ว่าไม่นัดกันมาเมื่อกี้
เข้าไม่ได้
ออกไปผมจะยิงไม่ให้ออกไม่เข้าออกไป มาดิ
เห็นไหมเกินนาทีเนี่ยครบ3 ทีแล้ว
เออ เฮ้ยโอ้โหเอ้ยผมได้คิว เฮ้ยเสียงมัมมี่อยู่ใกล้
ได้คลิปได้คิวแล้วก็ได้คลิป
ลูกผมหมดแล้ว
เอ้า
โอเค
เข้ามาแล้วออกเกมเลยคนนั้น
มีอะไรให้กูอ่ะ
อ่าน อ่าน
แค่เราโค
อ่านแค่นี้หน่อย
ตรจะติงตอง
แล้วทำไมบอก อะไรเนี่ยแคนทับไฟอะไร งง
ตัวไก่เข้ามาเนี่ย มีใครเท้าไฟปะล่ะถ้ามีใครเท้าไฟผมไม่รู้จะช่วยกันเหมือนกันนะ
โอ้โห
อุ้ย โอ้
เข้ามาอย่างเนียนเลย
ย
ผมขอยิงเล่นก่อนละกัน โอ้ยโอ้โหโอ้โหโดนทีนึง เฮ้ยผมได้ยินเสียงมันวิ่งตามหลังเมื่อกี้ เออ
ดักเลย
ตูดพี่เกือบขาดน้อง
เมื่อไรพี่จะ
บิ๊กซีโร่แข่งครับใครคือบิ๊ก
โอ้โหไปหนึ่งไปหนึ่งขอจูก่อน มาดิ โอ้โหสู้เหมือนกันนะผมสู้นะผมสู้นะ โอ้โหไปทันวะ ไปอยู่ไหนกันหมด ไปอยู่ไหนกันหมด ผมมีดูดนะ ผมมีดูดนะผมบอกเลย
ไม่ดูไม่
มาดิมาดิมาดิ
พี่หมอมันว่าพี่หมอใส่ 3 อัน
มาเร็วเอ้ยเร็ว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  มาเร็ว
พี่หมอฟังผมเนี่ย
มาเร็ว
ใครบอกอ่ะ
นั่นน่ะซ้ายมือน่ะ
เอ้ยเอ้ย ไม่ทัน แล้วคือเราตายจนมันเกิดช้าแล้ว <laughs> จะเข้าได้ไง
ผมได้แล้ว
เข้าไม่ได้เข้าไม่ได้
เออเอฟก็ไม่มีทำไงได้อะ
มามามาผมบอกแล้ว
อ้าวโอ้โหแล้ววิ่งมาเจอพอดี ไหนตัวนอกอยู่ไหนหาตัวนอกก่อนได้วะ มีพายกระซิบไหมตัวนอกอยู่ไหน กระซิบบอกผมก็ได้ไม่มีใครได้ยิน
แผนที่
ไม่มีใครได้ยิน ไม่มีใครได้ยินกระซิบบอกผมก็ได้ไม่มีใครได้ยิน
เปิดหรือเปล่าเฮ้ย
<laughs> หมอไม่เกิดเหรอ
เกิดดีวิ่งได้อยู่ไม่มีใครเห็น
อ่ะ
ผมส่งให้แล้ว
ส่งมาตัวดิ
อ้าวเหรอ เปลี่ยนลบ
ไม่รู้ผม เอาเลยเอาเร็ว เอ้ยไม่เป็น เอาไงดีเรา มันตบหลังได้ป่ะตรงนั้น
ก็ห่างๆหน่อย
ที่เดิมเลย
โอเค
ได้
ที่เดิมที่เดิม
เฮ้ย แหมวิ่งผ่านเราไป
มานี่มานี่มานี่
มีเป็นมัมมี่สองคน ยังไงดียังไงดี
เฮ้ย แขนสั้นเกินแล้วผลน่ะ
หืม
อุ้ย
What? โอ้โหฟันไปสาม
โอ้โดนแฟดผมโดนแฟด
เป็นยังไงวะ
โอ้ผมโดนแฟดอีกแล้ว
อ๋อสอง
ผมได้ยินเสียงมัมมี่วิ่งอยู่ เอ้าแล้วเขา อะไรวะ <laughs> ไอโอ๊ตเอง เข้าไม่ได้หรอกน้องพี่บอกเลยพี่ไม่เข้า
คนแก่เลยเลย
ไปอยู่ตรงอื่นเดี๋ยวเอาไปตรงอื่นดีไหม
อ้าวอ้าว
ตรงนี้เราอยู่ได้ไหม ตรงนี้เราพออยู่ได้อยู่เนาะ
ก็ได้
งั้นเดี๋ยวผมหันหลังกับกันอย่างนี้แล้วเดี๋ยวผมยืนฝั่งนี้ มาเด้
โหแรงมาก
แรงมาก
อุ้ยตกนะทุกคน
เอ้ยผมตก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 
เอ้ย ไม่
ผมไปก่อน
อ๋อ
ลาก่อน
โอ้ไม่ถึงนี่ว่ะแขนสั้น
ไอ้หนีดีกว่า อยู่ไหนดีวะ เอ้ยใครวิ่งตามมา แน่ เอาโอ้โห มาเด้มาเด้
ยิงอัดกำแพงจนตายเลย
เฮ้ยชุบผมนี่เสียงใครวิ่งอ๋อเสียงคน แหวน
อุ้ย
ฮึบ จนเวลาหมดแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห
ท้องเลย
มาเด้มาเด้อุ้ยดูดดูดดูด ดูด
เฮ้ยกันอะไร
เอ้ย หลังเข้า เฮ้ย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 
เราไปช่วยเขาเข้าไปช่วยเราเลย
เฮ้ยผมจะช่วยไงผมจะช่วยไงคุณโดนดูดแล้วผมก็ยิงตัวผมยิงตัวดูดให้อยู่
เรียบร้อย
ผมยิงตัวดูดให้อยู่แต่มันมีตัวข้างหลังด้วย
เออว่าโคตร
ไหนวะ
ตัวละคร
มันแอบอยู่ไหน
ทำเก่ง
มันแอบ อ้าวไม่ทันไปแล้วหมดก่อน แต่ผมจะหาที่อยู่กันตอนนี้ เฮ้ย
มาสามใบไปเลย
มา
เล่นช็อต
เด้ กูจะได้ยิงมัน ไปอยู่ไหนดีเรา ต้องหาที่อยู่นะ ที่อยู่จริงอะ
โอเค
เฮ้ย ผมช่วย ยิงไม่โดนหรอก
เออ
โอ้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 พี่เหนื่อยพี่เหนื่อยไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวจุด
อ้าว ตายเฮ้ยเฮ้ยใครเกิดข้างหน้าใครเกิดข้างหน้า ข้างหลังอีกตัวข้างหลังอีกตัวข้างหลังอีกตัว เออเหรอ โอ้ ผมยังรอดอยู่ได้ไงวะเนี่ย ผมได้คิวด้วยวะดิ ไหนวะ
โอ้โห
เรียบร้อยแตก
ไม่ได้เฮ้ยติด
ไหนไหนผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่ผมช่วยอยู่ ใครบ้างไม่รู้ผมช่วยอยู่
พี่เค
มา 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 มาพี่ทำอะไรไม่ได้แล้ว พี่ต้องจำนนอยู่แล้ว เออ อู้ ใครก็ตบไม่โดน ใครก็ตบไม่โดน โอ้ยโอ้ยโอ้มาดิมาดิมาดิ มาดิมาดิมาดิ มาดิ
เล่นตัวกู
ยังไม่หยุดครับ
โอ้โอ้โหแล้วโอ้ยติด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  โอ้ยกูจุกมันเดี๋ยว ลูกก็หมด เฮ้ยโอ้โหตาย แม่งเฮ้ยคนตั้งเยอะเมื่อไรกู โอ้ยคนหนึ่งอยู่ไหนวะ เฮ้ยอยู่นี่อยู่ข้างในข้างใน เอ้าดูด มันตึงเพราะว่าเราพยายามเล่นให้มันตึงยังไงล่ะ
คือมีตรงไหน
ไป
แล้วทำไมตัวละครเช็คกันเจอ
มา อ่ะโดดข้ามไปได้ <laughs> จุกแบบ
ไม่เห็น
ไอ้ เอ้ยกันทำเอาโอเค
มันเยอะ
ใครทำผมตกไม่รู้แต่เมื่อกี้ผมรอดอยู่เป็นไงล่ะมาดิ มาดิ มาดิผมไปหาเพื่อนก่อน ผมหาเพื่อนก่อน เฮ้ยมีเอฟเฟกต์ขึ้นตัวกันพร้อมนะ แล้วยิงเคมอกันเองทำไม <laughs> ผมไม่ให้คุณเข้ามาหรอก ไม่ใครเข้าตรงนี้ไม่ได้ทั้งนั้น เกือบแล้ว เอ้ยข้างหน้าข้างหน้าข้างในข้างในนี้ข้างในนี้มีข้างในนี้มีกระโดดเข้าด้านหลังกระโดดเข้าด้านหลัง มาข้างหน้าเรา ไปกันเดี๋ยววะ <laughs> เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว โอ้โห
กูดีเคมนี่ก็หมด
เอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยเอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยโดนนัวกูโดนนัว อะไรมันอยู่คนเดียวเลยปะเนี่ย ไหนไหนเมื่อกี้ได้ยินเสียงแวบๆอยู่นี่อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน ไหนแล้ววะ
เอามิวโดนผมดูดแน่
ไหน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 อยู่ไหนแล้วอ๋อนี่ไงนี่ไง
เลยนะเลยตามมา
อยู่ข้างบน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 ยังวิ่งอยู่ยังวิ่งอยู่
อะ
เรียบร้อย
หนอนวาง
ปิดจบ
ผมกลางแตก
เฮ้ย เฮ้ยใครเขาโดนเคมอตายวะนะ
เฮ้ยผมไปด้วยพี่แก้ผ้า
โอ้โหไม่โดน โอ้โหวิ่งมาเจอต่อ
แพงว่ะ
<laughs> วิ่งมาเจอต่อ
ตายแล้ว โอ้โดนหอกแทงคนเดียวเลย
อุ้ยหอกฆ่าตายเหรอเอาเรื่องจัด
หอกฆ่าตายหอกฆ่าตาย
ขอมั่วบ้านงานให้โดนสักตัวได้ไหม โอ้โหไม่โดน ไม่โดน แม่งยากจัด โอ้ยจะไปอยู่ตรงไหน ใครยิงกู ใครยิงกู
เฮ้ยโอ้โห
เรียบร้อยพี่ได้หนึ่งพี่ได้หนึ่ง
ไม่เห็น
อ้าวเหี้ยโดนจุกธรรมชาติ ตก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  อึ๊บ ตก เหลือหนึ่งทีเหลือหนึ่งทีหนึ่งทีสวย ไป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  ไปไปเดี๋ยวเดี๋ยวผมหาวิธี
กลางกลางกลาง
ตบตรงกลางอะ
ขอกลางกลางกลาง
อ๋อโอเคเห็นแล้วตรงนี้อยู่นี่ ตรงนี้อยู่นี่มี โอเคลงหนึ่งลงหนึ่ง วิ่งไปไหนวะ จุกจุก วิ่งขึ้นวิ่งขึ้นวิ่งขึ้น วิ่งขึ้นวิ่งขึ้นบันไดวิ่งขึ้นบันได
สวย
เฮ้ย ตกไปโดน
สองตัวเก็บให้
อยู่บน โดนหนึ่งโดนหนึ่งโดนหนึ่งสวย กันอยู่ไหนกันอยู่ไหนกันแอบเปล่า
ที่เดิมผมแน่ๆเลย
ไหนวะ กันแอบหรือเปล่ากันแอบหรือเปล่า
ไม่เรื่อง
คนอย่างนั้น
เฮ้ยผมเจอแล้วผมเจอแล้วผมเจอแล้วอยู่ตรงกล่องไม้
แน่ๆเลย
ผมเจอแล้วอยู่กล่องไม้ เออไอตรงนั้นเรายังหาวิธีโดดขึ้นไม่ได้เลย ขัดใจวะ มันขึ้นไม่ได้มันขึ้นไม่ได้
เป็นเปล่าเป็นเปล่า
เฮ้ย แม่ เนียนเลยนะ <laughs> เนียนเลยเอ้ยหลังหลังหลังอีกตัว
แอบ
มาผมจู้แบบตกมาดิ ผมจู้แบบตกมาดิ <laughs> หลังใครวิ่งตามอยู่นะ <laughs> ไปก่อนไม่รู้นะ ที่อยู่อันนี้อยู่ก่อน ผมอยู่ด้วยผมอยู่ด้วย
ตรงนี้มันขึ้นง่ายในตัวขึ้นไม่ได้
เออไม่เป็นไรไม่เป็นไร เดี๋ยวนี้ไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวคนมานี่ก็น่าจะชนะรัวๆแล้ว เพราะไม่ได้แคมป์
อุ้ย อุ้ย โดน
เอ้ย
โดน
ใคร
ตัวจะตาย
ไม่ใช่
ตกใจนึกว่าใครโดดมี แสงกันโซ
ไม่ดูหรือเปล่า
หลอนเลยเมื่อกี้ เฮ้ยผมยิงช่วยอยู่วิ่งออกมาวิ่งออกมา เอ้ยเขาเต้นแล้วเขาไปตามแล้ว
โอ้ย โอกาสไม่ได้มีบ่อยๆ
เอออุ้ย
ติดทางสกิล
มาได้
นี่ไง AD ไงโยกอยู่ในฟองไงนี่ไง นี่ AD
เฮ้ยแล้วผิว
ใส่เข้าไป
ตายโหเคมอ3 อัน ใครจะไปรอด ตบถูกคนแล้วด้วยตบผม ไปหนีหนีหนี
จะ
พี่ไม่ให้น้องตบ
เหนือเทพเลย
ให้คนอื่นตบก็ได้แต่พี่ไม่ให้น้องตบ เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหเอาอะไรไปรอดวะเนี่ยไหนอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนผมมีพลังพิเศษ อ๋อ
แล้วกระโดดดูดจบแล้วกัน
เรียบร้อย <laughs> นี่
โดน
อะไรอะไรเมื่อกี้อะไรอะไรแวบๆกัน
แต่ไม่ตา
เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเกิดอะไรตรงนี้เกิดอะไรตรงนี้ เอ้ย
โอ้แย่ง
ว้าโอ้โหย
โดนแย่งอีก
ไงผมใช้สูตรตกผมใช้สูตรตกครับ
แล้ว โดนแย่ง
อุ้ยคุณ
ไป ผมไม่จุกอะไรเมื่อกี้ผมตก <laughs> หนี ตายกูหน่อย <laughs> ปืนมันแรงกว่านี้หน่อย เออ ทำไมต้องใส่ต้องตะโกนชื่อปืนถึงจะแรงขึ้นเนี่ย
ปืนมีนายปืนมีชื่อ
เฮ้ย
อยู่ไหนด้วย
ไม่โดน
อยู่ไหนกันนะ
เรียบร้อย
อยู่บนไฟ
มีคนวิ่งผ่านไปว่ะ
ยังไง
มีคนวิ่งผ่านไปสามคน
ตื้ อ โอ้ชิบหายผมโดนตบไปแล้วผมโดนตบไปแล้วไปเพื่อนเราไม่ต้องแคมป์หรอก เราเล่นแบบนี้แหละ มันจะได้จบเลย
อุ้ย โอ้โหผมว่าอย่างนี้เลยวะ
ใครเห็นแล้วนะ
คนเห็น
อุ้ย
เออ
เอาเลยพอเลย
ผมได้ไอ้นี่พอดีได้กล่องวิ่งเร็ว
แล้วมีลมตามหลังด้วยเฮียเกิน
เขาทีโอลิกันเห็นพอดี ช่วย
เอ้ยเจอกันอีกแล้ว เจอกันอีกแล้ว
เอาไม่ได้ไฟมา อย่าอู้อย่าอู้
โอ้โหโดนตบลงมา
โอเค
หนีก่อนล่วงแล้ว ผมต้องหาเก็บกระสุนว่ะ
เออดู ด้วย
โอ้โห
อุ้ยกระตุ้น
สงสารเนาะ
แหวนนะผมวิ่งเล่นรอผมวิ่งเล่นรอใครทำอะไรก็ทำไปผมวิ่งเล่นรอ หวาน
คนชนะสองคนชนะเท่านั้นจะได้เล่นอีกตาหนึ่ง
เอ้ยคนแพ้ก็จบเลยก็ได้ง่วงนอนแล้วเหมือนกัน <laughs> เฮ้ยใครดักวะน่ะสวยมากเลยตบดิ อ้าวไม่ดักหรอ สวัสดีเจอกันอีกแล้วกูโดนกูโดนกูโดนแน่กูโดนแน่ <laughs> ลูกหมดลูกหมดทำไมไม่มีกล่องกระสุนนี่เลยวะ เออ เฮ้ย ผมได้กล่องกระสุนแล้วผมอยู่ได้อีกสักพัก ชนะแน่ตอนนี้
8 วิไหวไหวไหว8 วิไหว
ได้กล่องพอดี <laughs> โธ่สายฝนคุง นายนี่ดวงไม่ดีเหมือนเราเลย โดนแน่กูเออ
แล้วรอดอยู่
วินนี้วินสุดท้าย สรุปคนแม่งแคมป์เล่นยากกว่าเดิม เอาเลย แล้วมันมีเป็นคนตัวละทำไมเขาไม่แบบซูมคนข้างบนไม่เป็นวะ โอ้แล้วเราวิ่งกันขนาดนี้
คุณ
แต่ละคนคือปืนแรงมากมีปืนผมในเบาคนเดียว
การจะ
<laughs>
การที่นี่มันเปิด3ด้านเลยนะผมลงไปหลบเฉยๆนะ อยู่ที่อื่นดีกว่าอยู่เพื่อนดีกว่า
มันไปไหนไปตามผม
ผมยิงก่อนผมยิงก่อน
พี่มาอยู่กับผม
ไม่รู้ไม่รู้
อยู่ด้วยกันอยู่กับผม
เฮ้ยหรือว่ามันไม่จะชนะอีกรอบปะเนี่ย
ลบมันจะวางระเบิด
อะไรครับเนี่ย
พี่มาอยู่กับผม
อยู่ฝั่งเดียวกันอยู่ฝั่งเดียวกันจะได้ยิงดันออก เดี๋ยวจะยิงผลักแล้วกัน
อยู่นั่นนะน่าจะตบไม่ได้แล้วคนชนะอีกเลย ไม่ได้นอน
เอาคำจำสี่คนนะ
<laughs> ผมไม่ได้ใช้ทอมสันนี่แต่สกอร์ขึ้น100อยู่วะ เอาเรื่องเพื่อนโหแล้วน่ะ เพื่อนโหแล้วน่ะ
โอ้ยใส่อะไรนะใส่3ใบ โอ้โห
ใช่เพื่อนโหใส่3ใบ เฮ้ยออกมา <laughs> จะได้นอน
รถไปจริงนะ
ไปไปเดี๋ยวมันมีน้อยครับมันมีน้อยมันมี
เดี๋ยวผมมีงอนนอยออกห้องหมดทีนี้
ได้ ไม่แคมป์ก็ได้
ไอ้เกิดอะไรข้างหน้า มันไม่ได้เสียงใครแบบเมื่อกี้ เดี๋ยวเชียววอใครตายใครตาย ไงแล้วทำไม FPS มัน drop จังวะ เฮ้ย
กระสุนหมด
โอ้โห
เฮ้ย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 อยู่ที่ผม3ตัว โอ้ย FPS ผมตก มา ไป แม่งไม่จบจริงด้วยว่ะเหนื่อยเลย
ไม่แคมป์นะ
<laughs> มันเพิ่งมาไม่แคมป์ไง
ไล่เอาแต้ม ไล่หาแต้ม
โอ้ มันมีกูไม่ไหว
สงสารมันมีมาก
สงสารที่พี่วิ่งเล่นอยู่ พี่อยากวิ่งเล่นเอ้ยมัมมี่ดูดมัมมี่ดูด จุ๊บมั่วแต่ว่าเอ้ย กูโดน <laughs> เนี่ยไม่จบไม่ได้นอนโอ้ยยังไงเดี๋ยวเนี่ย
เอ๊ะ
เอ๊ะอะไรว่าแวบๆ ผมตบได้อย่างละหนึ่งแล้วนะครับทุกคน ผมฝากด้วยมัมมี่ โอ้ โอ้ผมโดนตอก อ๋อไม่ใช่ ไม่ใช่
หลัง
ผิด
ไม่รู้เลย
ผิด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 
หมดหลังกัน
โอ้ยเหลือหลายเพ
พี่ได้อีกหนึ่งพี่ได้หนึ่งทุกคนทุกคน ผมตบตัวกันได้ทั้งหมดแล้วตบให้ได้ก็พอ
โอ้โห
เออสวยสวยจบจบจบได้จบได้จบได้
จบไว
เรียบร้อยจบจริงด้วย <laughs> โอเคครับผมคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ด้วยโอ้โหนึกว่าจะไม่นอนแล้วเจอกันที่หน้าผมสวัสดีครับ